บทที่ ยี่สิบแปด ผู้คุมกฎ ฉันไม่คิดว่าภาพพวกนั้นจะเป็นภาพอันซีนนะ เพราะตอนนั้นสื่อทุกสื่อได้เผยแพร่อย่างกว้างขวาง และจงใจให้คนทั้งโลกได้เห็น ภาพการก่อวินาศกรรมนั้นแบบสดๆอยู่แล้ว ฉันจะให้เธอเห็นอีกภาพหนึ่งก็แล้วกัน ฉันว่าภาพนี้เธอไม่มีทางได้เห็นจริงๆ เธอเสนอ ดีครับดีครับ ผมตอบรับอย่างตื่นเต้น ทันใดนั้นก็ปรากฏภาพของสถานที่กลางแจ้งแห่งหนึ่ง บรรยากาศที่สัมผัสได้ คือเป็นที่ที่มีอากาศร้อนและแห้งแล้ง แต่มองไม่เห็นภาพของสิ่งแวดล้อมโดยรอบ เพราะเป็นเวลากลางคืน สถานที่แห่งนั้นมีผู้คนจำนวนมากมาชุมนุมกัน ประเมินจากที่เห็นน่าจะเป็นพันคน ทุกๆคนอยู่ในชุดนักรบแบบเต็มยศ ตรงกลางสถานที่แห่งนั้นดูเหมือนกำลังประกอบพิธีกรรมอะไรบางอย่าง ท่ามกลางผู้คนเหล่านั้นมีคนประมาณสิบกว่าคน ยืนถือคบเพลิง ล้อมรอบเป็นวงกลม โดยมีคนหนึ่งแต่งตัวด้วยชุดคลุมยาว มีผ้าโพกหัว ดูคล้ายจะเป็นผู้นำทางศาสนา ยืนอยู่ตรงกลาง นี่เป็นภาพเหตุการณ์อะไรหรือครับ ผมถาม กลุ่มคนที่ถือคบเพลิง ยืนล้อมวงอยู่ตรงกลางในภาพนี้ กำลังเข้าพิธีพลีชีพ เพื่องานของพระเจ้า มีกันทั้งสิ้น สิบเก้า คน โดยพวกเขาได้รับเกียรติจากผู้นำสูงสุดในการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของตัวเขาเอง และของครอบครัว ซึ่งอีกไม่นาน เขาจะต้องไปทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ โดยการจี้เครื่องบิน เพื่อไปโจมตีสัญลักษณ์ที่เป็นปฏิปักษ์กับพระเจ้า หรือการพลีชีพ เพื่อทำลายอาคารที่ทำการใหญ่ของระบบการค้าทุนนิยมเสรี ที่เอารัดเอาเปรียบ พวกเขาต่างรู้สึกยินดี และกระตือรือร้นที่จะทำงานนี้ เพราะพวกเขารู้ว่าเขาทำเพื่ออะไร ฉันคิดว่าพวกเขาคือคนของพระเจ้า พวกเขามีจิตที่บริสุทธิ์ และมีความรักต่อพระเจ้า แต่เนื่องจากพวกเขาถูกกลุ่มคนที่เราเพิ่งจะพูดถึงไปเมื่อสักครู่ หลอกใช้เป็นเครื่องมือ ด้วยกลอุบายที่ซับซ้อน และแยบยลกว่า พาสุธาอธิบาย เดี๋ยวนะครับที่ท่านอธิบายมานี้ ผมไม่เข้าใจเลย ท่านช่วยบอกตรงๆเลยได้ไหมครับ ผมท้วง เอาเป็นว่ากลุ่มคนที่ฉันเอาภาพมาให้เธอเห็นนี้ เป็นกลุ่มคนที่มีเป้าประสงค์ไม่เหมือนกับกลุ่มแรก ที่มองแต่เรื่องการกอบโกยผลประโยชน์ให้มากที่สุด แต่พยายามที่จะเสียผลประโยชน์ให้น้อยที่สุด แต่คนกลุ่มนี้เป็นผู้รับใช้พระเจ้า เพียงแต่วิธีการของพวกเขาอาจอยู่ในเงื่อนไขที่พอจะทำได้ ณ เวลานั้น เขาจึงทำไปแบบนั้น พาสุธาอธิบายต่อ เออ ท่านครับ ผมไม่เข้าใจมากกว่าเดิมอีก เรื่องนี้มันเกี่ยวกับพระเจ้าอย่างไรครับ ผมท้วง เธอยังจำเรื่องของเดอกูราได้ไหม ว่าเขาเป็นใคร และทำอะไรกับโลกไว้บ้าง เธอถามทบทวน จำได้ครับ มันเกี่ยวอะไรกับเดอกูราด้วยหรือครับ ผมพูดทำนองแปลกใจ เกี่ยวอย่างมากเสียด้วย เพราะคนที่กุมอำนาจการเงิน การธนาคารของโลก เป็นผู้ที่อนุญาตให้ผลิตเงินตราให้กับทุกๆประเทศ ซึ่งการรับรองในการผลิตก็มาจากพวกเขาเท่านั้น หรือพูดง่ายๆ ก็คือเขาสามารถผลิตเงินจากอากาศได้อย่างอิสระ ซึ่งคนเหล่านี้คือทายาทของเดอกูรา เธออธิบายเสริม ฉันขอให้เธอจินตนาการภาพแบบนี้นะ คนทั้งโลกของเธอตอนนี้ถูกแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มคนที่เปรียบเสมือนเป็นผู้คุมเกณฑ์ทุกอย่างบนโลก เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตว่าจะให้คนทั้งโลกเป็นอยู่อย่างไร เปรียบเสมือนเป็นนายใหญ่ คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง คนกลุ่มนี้มีจำนวนเพียงน้อยนิด เมื่อเทียบกับคนทั้งโลกแล้ว มีไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งหมดของคนกลุ่มนี้ล้วนสืบเชื้อสายมาจากเดอกูรา กลุ่มที่สองคือ ผู้รับใช้ หรือผู้ที่เป็นเครื่องมือให้กับคนกลุ่มที่หนึ่ง ที่ฉันพูดว่ารับใช้ ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนรับใช้ในบ้านนะ เพราะบางคนก็เป็นทายาทในตระกูลของเดอกูราเองที่จริงภาพที่ปรากฏต่อสาธารณชนของคนกลุ่มนี้อาจจะเป็นบุคคลระดับสูงในสังคม เป็นชนชั้นหัวกะทิ เช่นผู้นำประเทศ เจ้าของธุรกิจที่มีเครือข่ายขนาดใหญ่ เจ้าของเครือข่ายการเงินและธนาคาร เจ้าของสถาบันกองทุน เจ้าของตลาดตราสารหนี้ หรือสรุปว่าคนกลุ่มนี้จัดอยู่ในอันดับต้นๆของบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ซึ่งอันดับความร่ำรวยทั้งหมดนี้จะไม่มีรายชื่อของคนกลุ่มแรกปรากฏอยู่เลย เพราะเขาเปรียบเสมือนเป็นบุคคลลึกลับ ส่วนจำนวนคนกลุ่มที่สองนี้ก็มีน้อยมากเช่นกัน คือไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งโลก แต่หากนำทรัพย์สินของคนกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองมารวมกัน จะมีมูลค่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดบนโลก โห ทำไมมันมากมายขนาดนั้นล่ะครับ ผมทำท่าตกใจ ไม่เห็นต้องแปลกใจเลย ระบบถูกออกแบบมาให้เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว คนที่มีโอกาสก็ยิ่งมีโอกาส คนที่ไม่มีโอกาสก็ยิ่งด้อยโอกาส ดัชนีของความเหลื่อมล้ำ มันจึงชัดเจนอย่างที่เห็น แล้วคนกลุ่มที่สามคือใครครับ ผมถามต่อ คนกลุ่มที่สามนี้ เปรียบเสมือนเป็นเบี้ยที่อยู่ในกระดานหมากรุก เปรียบเสมือนเป็นผู้ใช้งาน ที่ใครออกแบบอะไรมาให้ใช้เขาก็ใช้ ใครกำหนดอะไรมาให้เขา เขาก็พร้อมที่จะอยู่ในข้อกำหนดนั้น ซึ่งคนกลุ่มนี้เป็นประชากรส่วนใหญ่ของกระดานนี้ หากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็จะราว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โห นี่เท่ากับประชากรเกือบทั้งโลกเลยใช่ไหมครับ ผมแสดงความเห็น ถูกต้อง แล้วพวกเขาเป็นใครกันบ้างล่ะครับ ผมถาม พูดง่ายๆ คือทุกคนที่อยู่นอกเหนือจากที่ฉันพูดมา ล้วนเป็นคนกลุ่มที่สามทั้งสิ้น นับตั้งแต่เจ้าของกิจการทุกประเภท เป็นคนทำงาน ตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูง ไปจนถึงพนักงานทั่วไป บุคคลในทุกๆสาขาอาชีพ ทั้งของภาครัฐและเอกชน เกษตรกร ผู้ใช้แรงงาน ลูกจ้าง รวมไปถึงคนจรจัด คนยากจน คนขอทาน ผู้อพยพ ผู้ลี้ภัย ไร้สัญชาติ สรุปคือทุกคนที่ใช้เงิน หรือเป็นผู้ที่ได้รับผลจากระบบการเงิน ทั้งที่สุขสบาย พอกินพอใช้ ไปจนถึงลำบากยากแค้น ถือว่าใช่ทั้งหมด คนกลุ่มนี้คือคนธรรมดาธรรมดาที่ยอมรับการทำงานหนักเพื่อหาเงิน ยอมรับที่จะมีสุขบ้างทุกข์บ้าง ปนๆกันไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ ผมแสดงความเห็น คำว่าคนธรรมดาในที่นี้ ถ้าหมายรวมถึงคนที่รวยเป็นพันล้านหมื่นล้านไป จนถึงคนจรจัดก็ถือว่าใช่ ในสายตาของเธอ เธออาจจะมองว่าก็สังคมมันเป็นอย่างนั้น พวกเขาก็ต้องยอมรับมัน แต่ถ้าเธอวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่แท้จริง เธออาจไม่คิดอย่างนี้ก็ได้นะ ภาสุธาเปิดประเด็น แล้วอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงครับ ผมถามทันที